สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึง สนามหญ้านะครับหลายคนถามเข้ามานะครับว่า หญ้านะครับที่ตายไปแล้วนั้นจะฟื้นกลับมาได้ไหมนะครับ การตายหรือสาเหตุการตายของสนามหญ้าหรือหญ้านั้นครับมันมีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือ หญ้าที่เราเพิ่งปูใหม่นะครับ สนามหญ้าที่เราเพิ่งปูใหม่นั้น มันจะมีหญ้าบางส่วนนะครับที่มันอาจจะตายหรือใบมันอาจจะช้ำไหม้ลงไปนะครับ เนื่องจากว่า หญ้าเวลาเขาขนส่งมานะครับ มันจะทับซ้อนกันนะครับ พอมันทับซ้อนกันมันก็จะทำให้ใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะช้ำนะครับ พอช้ำเวลาเราปูไปใหม่ ๆนะครับ มันก็โดนแสงแดดนะครับ มันก็จะเกิดการไหม้แล้วก็เราเห็นเป็นรอยแห้งรอยเหลืองนะครับ ซึ่งอาจดูเหมือนมันตายครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปูดีๆบดอัดดีๆนะครับมันยังไม่ตายนะครับ สักพักหนึ่งหลังจากที่มันเหลืองมันแห้งที่เราปูไประยะแรกนะครับ มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็เขียวแตกใบออกมาใหม่นะครับ อันนี้คือสาเหตุแรกนะครับ ต่อมาสาเหตุที่ 2 ก็คือ การปูหญ้าที่ปูไม่ได้คุณภาพ คือปูหญ้าแล้วไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งหญ้าให้มันแนบสนิทไปกับดินนะครับ การปูหญ้าในลักษณะนี้นะครับ มันจะทำให้หญ้านะครับ รากของหญ้ามันลอยขึ้นมาเหนือดินนะครับทำให้หญ้ามันไม่ติดกับผิวดิน เลยทำให้หญ้านั้นนะครับ มันไม่ติดกับผิวดินแล้วมันไม่ได้เกาะดิน มันก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำดูดอาหารจากดินได้นะครับ มันเลยทำให้เกิดการตายของสนามหญ้าเป็นหย่อมๆนะครับ อันนี้อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ซึ่งถ้าสาเหตุนี้นะครับ ถ้ามันตายหย่อมที่มันลอยขึ้นมานะครับรากมันไม่สนิทไปกับไอ สนามหรือพื้นดินนะครับ อันเนี้ย ตายแล้วตายเลยนะครับ แต่นะครับแต่ถ้าเรา ให้น้ำนะครับรดน้ำไปเรื่อยๆไอ้หญ้าผืนที่มันติดอยู่นะครับ มันจะค่อยๆนะครับ แตกหน่อแล้วก็ค่อยๆ ขยายแผ่ออกมาเรื่อยๆ จนมาเขาเรียกว่าจนมาประสานกันนะครับ แต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับอันนี้ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ตอบไปนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือหญ้าที่เราปูไปนานๆแล้วมันตายนะครับอันนี้ก็ตายอีกหลายสาเหตุก็คือหญ้าที่เราปูไปนานๆนะครับ สาเหตุที่มันตายก็เกิดจาก1นะครับเนื่องจากปริมาณแสงตรงนั้นน้อยลง ตอนที่เราปูครั้งแรกนะครับ มันอาจจะ ต้นไม้ที่เรามาปลูก มันอาจจะไม่โตมากนะครับ แสงแดดก็ยังส่องถึง สนามหญ้าตรงนั้นอยู่นะครับทำให้หญ้านั้นยังเขียวนะครับ แต่พอต้นนั้นพอผ่านเวลาผ่านไปนะครับ ต้นไม้ที่นั้นมันโตใบมันเยอะขึ้น มันก็บังแสงแดดก็อาจจะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นนะครับทำให้หญ้ามันค่อยๆ ตายลงเนื่องจากแสงมันน้อยครับ ถ้าแบบนี้นะครับหญ้าจะไม่ฟื้นกลับมาแล้วนะครับ ถ้าสาเหตุนี้นะครับ ก็คุณจะต้องหันไปใช้กรวดโรยหรือถ้าเป็นหญ้าในร่มหรือหญ้ามาเลเซียบางครั้งก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมันร่มจริง ๆ นะครับอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งคืออันนี้เป็นสาเหตุของหญ้าที่เราปูไปนานๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือ หญ้าที่ปูไปนานๆก็ได้รับแสงแดดนะครับได้รับทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันตายนะครับมันตายในที่นี้สาเหตุมันก็ผมวิเคราะห์ไว้ก็อาจจะเกิดจากการขาดน้ำนะครับ บางพื้นที่นะครับ สนามหญ้าบางพื้นที่ไม่ได้วางระบบสปริงเกอร์นะครับทำให้การรดน้ำบางทีมนุษย์เราหรือคนเรารดน้ำนะครับมันฉีดไปฉีดมานะครับมันก็จะข้ามไปข้ามมาบางทีมันไม่เรียกว่าไม่ทั่วถึงนะครับก็อาจจะทำให้บางจุดเนี่ยที่มันไม่ได้รับน้ำเนี่ยมันอาจจะเกิดการแห้งแล้วดูเหมือนมันตายนะครับดูเหมือนมันตายใบมันแห้งนะครับ ซึ่งสาเหตุพวกนี้มันมักจะเกิดในช่วงฤดูร้อนนะครับเพราะว่าฤดูร้อนฤดูแล้งช่วงประมาณ ปลายกุมภาแล้วก็มามีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่อากาศร้อนแล้วก็แสงแดดร้อนจัดนะครับแล้วก็น้ำไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะครับและไม่ได้วางระบบสปริงเกอร์นะครับก็จะทำให้หญ้าอาจจะดูเหลืองๆเหมือนตายนะครับแต่พอถึงฤดูฝนนะครับได้รับน้ำทั่วถึงนะครับก็จะทำให้สนามหญ้าตรงนั้นนะครับค่อยๆแตกใบแตกยอดออกมาเนื่องจากว่าได้รับน้ำและสารอาหารที่เพียงพอนะครับผม สรุปแล้วนะครับสาเหตุของการตายของสนามหญ้ามีหลายสาเหตุและหลายระยะของการที่มันตายนะครับ ระยะแรกก็คือตอนที่ท่านปูใหม่ๆนะครับที่ผมบอกไปแล้วสาเหตุของมันนะครับ ต่อมาระยะที่2ก็คือเป็นระยะที่เราปูไปแล้วนะครับเรามันติดไปแล้ว แล้วก็อยู่ไปนานๆแล้วนะครับพอถึงช่วงฤดูร้อนการให้น้ำของเราไม่เพียงพออาจจะเกิดทำให้สนามหญ้าตายเป็นหย่อมๆนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้หญ้าตายก็อาจจะเกิดจากโรคและแมลงนะครับซึ่งสาเหตุนี้นะครับท่านต้องหมั่นสังเกตวิเคราะห์ดูดีๆนะครับเพราะว่าใต้ดินนั้นนะครับมันจะมีหนอนกินรากของสนามหญ้าเลยทำให้หญ้าตายนะครับแล้วก็จะลามไปเรื่อยๆบางทีสนามหญ้าทั้งผืนที่บ้านท่านนะครับอาจจะตายไปหมดเลยครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ใส่ยานะครับมันจะมีหนอนกัดกินรากหญ้านะครับแล้วก็จะมีหนอนกัดกินใบหญ้าด้วยครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะลึกซึ้งแต่ผมก็พูดผิวเผินนะครับไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้สนามหญ้าบ้านท่านตายนะครับท่านจะต้องแก้ปัญหาโดยการไปหายาสารเคมีหรือจะชีวภาพอะไรก็แล้วแต่เพื่อมาใส่เพื่อนะครับป้องกันเพื่อไม่ให้สนามหญ้าของท่านเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสาเหตุของหญ้าสนามที่มันตายนะครับและก็การแก้ไขนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับไม่เจอกันนานแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ